สวัสดีครับ นี่คือมะม่วง อาร์ ทู อี ทู เขาว่ากันมาอย่างนั้น ผมก็ไม่รู้ว่าเท็จจริงแล้วมันเป็นมะม่วงพันธุ์ไหนกันแน่นะครับ ก็คือว่าตอนที่ผมไปซื้อพันธุ์มันมาเนี่ย เขาก็บอกว่า มะม่วง อาร์ ทู อี ทู เขาว่าอย่างนั้นนะนะ ผมไม่รู้หรอกครับว่าแท้จริงมะม่วงพันธุ์นี้มันชื่ออะไรนะ หลายๆคนลองชิมลองกินแล้วนะครับ บางคนก็ไม่ชอบ บอกว่ามันไม่อร่อย นะ แต่ถ้าถามความคิดเห็นของผม ผมก็ว่า ไม่อร่อย <laughs> มันเป็นอย่างนี้ ก็เพราะว่า มันยังไงไม่รู้นะ คือที่ปลูกบ้านของผมนั่น เนี่ย มันอาจจะไม่อร่อย แต่ถ้าปลูกบ้านคนอื่น อาจจะเกี่ยวเนื่องกับดินฟ้าอากาศอะไรก็แล้วแต่ ที่เป็นปัจจัยทำให้รสชาติดีขึ้นนะครับ แต่สำหรับที่ดินบ้านของผมแล้วนี่ ไม่อร่อย ข้างนอกก็จะมันๆหน่อย แต่ก็ไม่มันมาก ข้างในนี่ พอสุกมาเนี่ย เปรี้ยวครับ ไม่อร่อย สำหรับผมว่านะนะครับ